สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนสูตรทำ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปั่นปีโป้ ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สอง น้ำเชื่อมของมิตรผลค่ะ และ สาม ปีโป้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะ แบมจะเท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แบ่งใส่แก้วตวงไว้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็เทส่วนที่เหลือลงไปในแก้วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเชื่อม สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะนำไปปั่นเลยค่ะ แบมจะเทน้ำ เอ็ม ร้อย ของเราลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำแข็งบดละเอียดตักแบบพูนแก้วเลยค่ะ ตักให้พูนแก้วแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ให้กดที่ปุ่มพัดนะคะ ประมาณสองรอบนะคะ ให้น้ำแข็งนะคะมันละเอียดดีก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเปิดสวิตช์ปั่นนะคะ เมื่อเปิดสวิตช์ปั่นแล้วนะคะ ให้เปิดที่ระดับต่ำก่อน จากนั้นค่อยๆหมุนปรับระดับความเร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่เนื้อของเราจะได้ smooth ขึ้นค่ะ เมื่อเนื้อของน้ำปั่นเราละเอียดดีแล้วนะคะ ให้ใส่ปีโป้ลงไปสี่ชิ้นค่ะ จากนั้นก็กดที่ปุ่มพัดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเคี้ยวนะคะ มันจะได้มีความหนึบๆอยู่นะคะ มันจะไม่ละเอียดมากค่ะ เสร็จแล้วแบมจะมาเทใส่แก้วเลยค่ะ ให้เทน้ำ เอ็ม ร้อย ที่เราแบ่งไว้นะคะ ลงไปในแก้วก่อนประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำปั่นของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาก่อนนะคะ จากนั้นให้เทน้ำ เอ็ม ร้อย ส่วนที่เหลือราดลงไปด้านบนได้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะมีน้ำ เอ็ม ร้อย ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ เวลาที่ลูกค้าดูดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีรสชาติ เอ็ม ร้อย เข้มมากขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านกาแฟร้านน้ำปั่นนะคะ แบมแนะนำคู่มือรวมสูตรเล่มนี้เลยค่ะ คู่มือรวมสูตรเล่มนี้นะคะ จะมีสูตรร้อน สูตรเย็น สูตรปั่น และก็สูตรขวดให้ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แบมยังแถมสูตรโกโก้เหนียวและสูตรนมหมีปั่นให้ด้วยค่ะ รวม เจ็ดสิบเจ็ด เมนูเลยนะคะ และใครนะคะที่ไม่มีพื้นฐานการชงเลยนะคะ แบมมีกลุ่มสอนชงให้เข้าฟรีด้วยนะคะ และในกลุ่มจะอัปเดตสูตรใหม่ให้ตลอดเลยค่ะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่เล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้แบมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ลดราคาเหลือเพียงเล่มละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และมีกลุ่มสอนชงให้เข้าฟรีตลอดชีพด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แบมมีบริการเก็บปลายทางด้วยค่ะ ใครที่สนใจสั่งนะคะ สามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ